We're the team this year for sure. We're gonna bring fear to every back four. Our defense has no holes. Suarez, he scores goals, he's a superstar. Our midfield is a line that will win every time. Oh, we're gonna go far. We're gonna see the Manx fall. The Gunners won't even see the ball. And the pensioners, well, they're about to retire. La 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 Liverpool.
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนในรายการหงส์ข้าใครอย่าแตะฮะ วันนี้อยู่ผมวัฒพลหุตานครับ
ผมปฏิภาณใจช่วย ก็เหมือนเช่นเคยนะครับกับรายการหงค่าแค่แตะให้กับข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลของเรา
ครับผม ใช่
วันนี้เรามาพร้อมกับบรรยากาศนะต้อนรับวันคริสต์มาสนิดหน่อย
ก็อากาศจะเย็นๆสักหน่อยฮะช่วงนี้
อ่า ใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีหิมะโปรยปลายนะเพื่อให้อินกับบรรยากาศพรีเมียร์ลีกของเราไม่หยุดพักคริสต์มาสนะพี่ฟัง
อืม ไม่หยุดฮะเตะกันระห่ำเลยคริสต์มาสเนี่ย
ฤดูกาล ลีกอื่นๆเขาหยุดพักกัน
ใช่พวกบุนเดสลีกา
อ่า
พวกเดี๋ยวรายการสเปนก็จะพักเบรก
ครับผม
อ่า
ครับผม
สั้น
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นไปตามคาด
ๆครับ
แดงเดือดของเรา
อ่า
ลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถที่จะต้านทานแมนยูไนเต็ดได้
ใช่ครับ
ครับผมก็มีข่าวสารมากมายครับที่ให้พูดคุยกันเรามาเริ่มช่วงแรกกันเลยครับกับช่วง Red Hot ครับ ครับช่วง Red Hot ก็ไปเริ่มกันที่ควันหลงเกมแดงเดือดก่อนเลยครับผมคุณผู้ชมก็อย่างที่ทราบกันฮะลิเวอร์พูลโดนไป3เม็ด
ครับ อืม โดนไป3 เม็ดเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลปรับทัพพอสมควรเลยโดยเฉพาะผู้รักษาประตูให้บลาสโจนเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริง
ใช่ เออ drop มินโยเล่
อ่า ดอกมิโยเล่แบบน่าประหลาดใจ
ใช่
อ่ากองหน้าตัวเป้าก็เป็น ราฮิมเซอร์ลิง
อ่า
ครับ
ขยับไปเล่นเป็นศูนย์หน้าฮะเกมแรกสเตอร์ลิง
ใช่แต่ว่าไปมาเล่นมา2 ทีเวนลูนี่ยิง
จังหวะนั้นคือสเตอร์ลิงเกือบจะยิงได้ก่อน
อ่าครับ
แล้วก็กลับมาเป็นการสวนกลับของยูไนเต็ด
ใช่
มาได้ประตูเลยจากเวลูนี่
ใช่ได้ประตูเลยจากเวนรูนี่ก่อนที่จะหมดครึ่งแรก5
ครับ
นาที
อืม
ควรมาต้ามาทำประตูที่2ให้แมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นลูกล้ำหน้า
ล้ำหน้าไหม
ล้ำหน้าฮะ
ล้ำนะ
ตัวมาต้าเองออกมายอมรับว่าลูกนั้นมันล้ำหน้า
อืม
แต่ ไลแมนไม่ย
ไม่ยก
กครับ
ประตูนั้นเนี่ยทำให้เราเสียเปรียบอย่างหนักเลยนะ
เสียเปรียบแล้ว 2-0
ครับผมกลับมาเล่นกันต่อครึ่งหลังลิเวอร์พูลส่งบาโลเตลลี่
ครับ
ลงมานะฮะ
จากนั้นรูปเกมของลิเวอร์พูลก็มีโอกาสได้ประตูตีไข่แตกอยู่บ้างเหมือนกัน
ลูกหลุดเดี่ยวของสเตอร์ลิง
ใช่โดยเฉพาะ
เออ
จังหวะจะแจ้งลูกลูเดียวเซอร์ลิงลูกยิงของบาโลเตลลี่
ใช่ อ่า
ก็ยังไม่เข้าแล้วก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่ไม่ได้ประตูที่ 3
ฝัง ฝังเราเลย
เรียกได้ว่าฝังเลย
ใช่ครับ
เป็นการเตะพลาดของเดยานลอฟเลน
อีกแล้วเออ
เตะไปเหมือน assist ทำชิ่งไปให้เขาจ่ายให้ฟานเพอร์ซี่ต่ออีกที
อ่าแต่ลูกนั้นอ่ะ
3-0
ไม่ล้ำหน้าแน่นอน
ไม่ล้ำครับ 3-0 พูลสวัสดิ์ลิเวอร์พูลแพ้กระจายฮะ
แพ้ 3-0 ก็ยูไนเต็ดก็ถอนแค้นเราได้จากฤดูกาลที่แล้ว
ครับผม
ก็หลังเกมครับแบรนแดน โรเจอร์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาไม่คิดว่า ทีมจะแพ้ถึงขนาดนี้ด้วยฟอร์มการเล่นนะ
ครับ
รวมไปถึงต้องยกเครดิตให้ดาวิด DKR ที่เหนียวเหลือเกินใน
เหนียวมากเกมนี้
เกมวันนั้นนะครับผมก็ต้องเรียนรู้แล้วก็หวังว่าจะสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง
ฮะ ครับ
อ่า
เขายังคิดว่า ลูกทีมทำได้ดีพอที่จะเอาชนะในเกมนี้ด้วยนะเรียกได้ว่าเอาชนะเลยนะไม่คิดว่าลูกทีมจะทำได้ดีโดยอาจจะแบ่งแต้ม
ใช่ ใช่ อ่า
พูดว่าเรียกได้ว่าเอาชนะ
ก็10 นาทีแรกใช่ไหมพี่ฟัง
แพ้ 3-0
แพ้ 3-0 แต่ว่ารูปเกมช่วงแรกๆเล่นดี
ครับรูปเกมดีเชื่อผมไม่มีใครไปสนใจหรอกว่ารูปเกมเล่นดีไม่ดีเขาสนใจผลการแข่งขันอย่างเดียวแหละ
ใช่ครับผมก็ขยับมาอีก 2-3 วันเนี่ยลิเวอร์พูลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามีโปรแกรมไปเยือนบอร์นมัธในแคปิตอลวัน
ครับ ศึกแคปิตอลวันไปเยือนบอร์นมัธเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา
รอบแปด ใช่ใช่ แล้วก็
เกมนี้
อืม
หลายฝ่ายจับตามองเหมือนกันนะว่าลิเวอร์พูลอาจจะโดนบอร์นมัธ น็อกก็ได้เพราะว่า
ยังแบบเป๋ๆอยู่เออ
ใช่เพราะว่ายังเป๋แล้วบอร์นมัธเนี่ยจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพนะฮะไม่ธรรมดาเลยแต่ไปมากลายเป็นว่าเกมนี้ค่อนข้างง่าย
ใช่ ใช่ครับ ง่ายฮะ
ลิเวอร์พูลก็ยังเหมือนเดิมเอาราฮิมเซอร์ลิงเล่นหน้าแดนกลางอาจจะปรับลูคัสเข้ามา
ยืนกับเจอราร์ด
ผู้รักษาประตูยังเป็นแบรดโจนเหมือนเดิม
ครับ
กองหลังเนี่ยใช้3คน
เออ
เซนเตอร์ฮาล์ฟ3คน
<laughs> เปลี่ยนนะสามแมตช์ล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนสามแผนการเล่นเลยนะลิเวอร์พูล
เปลี่ยน ครับมาโควิชไปเล่นแบ็กซ้าย
เออ
แล้วก็ทำผลงานได้ดี
ครับ
มีชื่อทำประตูด้วยลิเวอร์พูลได้2ประตูจากราฮิมเซอร์ลิงแล้วก็ลาซามาโควิช
อืม
ส่วนบอร์นมัธเนี่ยตีกระแตกแล้วจากแดนกอสลิงอดีต นักเตะเอเวอร์ตัน
อ่า
ครับผม
ก็ลิเวอร์พูลก็บุกไปชนะได้ครับ3-1ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ครับ
โดยจะไปพบกับเชลซี
เชลซี
เออ เออคุณผู้ชมจริงๆอยากให้เจอกันใน
จริงๆอยากเจอเชฟอยู่คือไม่ต้องปิดบังอะไรเลย
เออ แล้วก็ ไปลอนดอนดาร์บี้แมตช์กัน
ใช่
แล้วเราไปเจอนัดชิง
เออ
อะไรเกิดขึ้นได้นัดชิง
แต่ถ้าเจอเชลซีชั่วโมงนี้ผมเรียกได้ว่าจอด
เออ
นะเชลซีเนี่ยเกมนี้มันอาจจะเป็นบอลถ้วยแบบเล็กๆแต่ว่า
ครับ
เอาแน่นอนมาถึงรอบรองแล้ว
ใช่ก็ดูจากการจัดตัวของลิเวอร์พูลเมื่อคืนวันพุธที่เจอบอร์นมัธก็เอาเหมือนกันถ้วยนี้
อืม ครับ
แล้วพอมาเจอเชลซีเนี่ย
อุ้ยลิเวอร์พูลไม่ได้เอาถ้วยนี้หรอกแต่คือว่าแพ้เกมนี้ไม่ได้อีกแล้วไงถ้าแพ้สองนัดติดเนี่ยโรเจอร์เนี่ยไปแบบชัวร์ๆเลยอ่ะ
เออ อืม
ฮะ
อ่ะก็ต้องคอยติดตามและให้กำลังใจนะครับรู้สึกว่า Capital One นี่เขาจะเล่นกัน2นัดนะ
สองนัดเหย้าเยือนครับ
เย้าเยือนแล้วก็
นัดแรกเนี่ยวันที่19มกราคมมั้งใช่
ใช่ แล้วก็อีกวันหนึ่งประมาณวันที่ 26 มกราคมปีหน้า
ครับก็อีกสัปดาห์ถัดไป
อ่ะคอยติดตามกันด้วยนะครับจากข่าวกระแสในช่วงที่ผ่านมาฮะเกี่ยวกับเรื่องของเก้าอี้โรเจอร์
ครับ
ก็มีชื่อของกุนซือรายนี้เข้ามาพัวพัน1 คน
อืม ครับ
คนคนนั้นก็คือแฟรงค์เดอบัวครับของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม
อืม ครับ
ได้ยินพอสมควรในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็แฟรงค์เดอบูก็ตอนนี้คุมอาแจกอยู่ก็ตกรอบแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันแต่ว่าอาแจกนี้ก็ผลงานยังไม่ได้เป็นจ่าฝูงในลีกดัตช์นะเป็นอันดับสองจ่าฝูง
ใช่ ครับ
PSV
เหมือนเขาจะคุมมานานหรือยังฮะ
ก็คุมมาได้พักใหญ่แล้วฮะ
โดยพี่ชายเขาออกมาบอกว่าก็เป็นไปได้นะที่เดอะบัวจะมาคุมลิเวอร์พูล เพราะว่า
ถ้าลิเวอร์พูลเอานะ
ถ้าลิเวอร์พูลสนให้ความสนใจและตกลงกับเคลียร์ปัญหากับเรื่องโรเจอร์ออกไปแล้ว
ครับ อืม
เพราะว่าเดอะบัวก็ออกมาพูดว่าให้ความสนใจลิเวอร์พูลเหมือนกันเพราะรู้สึกจะอิ่มตัวกับอาแจ็คแล้ว
อ่าฮะช่วงนี้คุณซือดัชกำลังมาแรงนะหลุยส์ฟานกันโรนัลด์คูมันที่ซาตัน
อ่ะ ใช่ฟอร์มดีนะ
ฟอร์มดีถ้าเกิดเป็นแฟรงค์เดอบัวที่ลิเวอร์พูลก็แต่แฟนบอลยังไม่ค่อยจะ
แต่ละคน เห็นผลงาน
เห็นผลงานอะไรมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเข้าไปดูตามเว็บเพจของแฟนชาวไทยก็เจอร์เกนคล็อป
ได้ยิน อ่า
เจอเกนคล็อปเจอเกนคล็อปตอนนี้สถานการณ์ไม่ต่างกับลิเวอร์พูล
ใช่
ที่ดอร์ทมุนด์
เกมล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอ
เสมอ
ก็มาดูข่าวสารกันบ้างเดี๋ยวก็เรื่องของการต่อสัญญาครับคุณผู้ชมมาดูราฮิมสเตอร์ลิง
<laughs> ครับ อืม
พี่ฟางเขาบอกว่าไม่พอใจกับสัญญาฉบับใหม่
ให้ตั้ง70,000 ปอนด์นะ
70,000 ปอนด์ผมจำไม่ได้ว่าเขาได้เท่าไหร่
ไม่พอใจสเตอร์ลิงเนี่ย ทุกวันนี้เหรอ
ไม่ก่อนเดิม
30,000
เฮ้ยเยอะนะขึ้นไป 70,000
เยอะเยอะ คือนักเตะสมัยนี้เนี่ยค่าเงินมันอู้ฟู่ไงมันฟุ้งเฟ้อไปหมด30,000เป็นดาวรุ่งสมัยก่อนนี่โอ้โหสบายเลยฮะ
อืม เออ
อายุแค่ยังไม่ถึงหลัก20เนี่ยได้หลัก30,000ปอนด์ต่อ week เนี่ยแล้วโหถ้าเป็น70,000ปอนด์เนี่ยเรียกได้ว่าโคตรรวยอ่ะ
เออ
แต่ทุกวันนี้ ตั้งแต่พวกแมนซิตี้
อ่า
ทำลายเพดานเงิน
อืม
แมนยูไนเต็ดที่มันให้เป็นหลักแสนลูนี่300,000ยายาตูเล่200,000 300,000
เออ
ทุกอย่างทุกวันนี้มันไปหลักนั้นไปหมดแล้ว
มันก็ทำให้เซอร์ลิงเขาด้วยฝีเท้าของเขาและอายุของเขาเนี่ยไม่พอใจในเงินจำนวนนี้นะ
ครับ อืม
แล้วก็มีข่าวว่าตอนนี้มาดริดนะครับที่มีข่าวกับเซอร์ลิงมาตลอดเนี่ย รวมไปถึงบาเยิร์นเนี่ยตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ย
อ่ะ ครับ
ให้ความสนใจในเซอร์ลิง
อืม
ในที่ขณะที่อีกหนึ่งคนครับก็ไม่พอใจเหมือนกันและมีข่าวว่าใกล้จะไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คือทางด้านของ GJ ของเรานะฮะหรือว่าเกนจอห์นสัน
อืม ครับ
เขา เจ็บจากเกมแดงเดือดแล้วก็มีหลายคนออกมาโพสต์ว่าอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเกลนจอห์นสันที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูล
คือช่วงนี้พักยาวพักตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่เลยเกนจอห์นสัน
ครับ
จะหมดสัญญาในสิ้นสุดฤดูกาลนี้
ใช่
ซึ่งก็น่าจะไม่ต่อ ครับ
เขาบอกว่าจะไปโรม่าอย่างที่เราเคยพูดไปหลายครั้งแล้ว
ก็ใจโรม่าก็แบ็คขวาเป็นเกนจอห์นสันแบ็คซ้ายอาชีโคไง ก็ดี
มันจะไหวไหมเนี่ย <laughs> โอเคมาอีกหนึ่งคนครับสื่อของประเทศอังกฤษฮะ The Express เขา ระบุว่าฮะลิเวอร์พูลได้ตกลงคว้าตัวกิโมโอชัวแล้ว3 ล้านปอนด์
ครับมีรายงานมาจาก
จริงใช่ไหม
มีรายงานมาจริง จากทั้ง Kop Talk คือก็เป็นเว็บไซต์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลเองนั่นแหละแล้วก็
ว่า
แต่ข่าวมันก็ยังไม่ชัวร์นะ
เห็นในข่าวเขาบอกว่า เทเลกราฟไม่ใช่ Express เนี่ยรายงานแบบไม่กลัวหน้าแหกเลยว่าลิเวอร์พูลเซ็นโอชัวแล้ว3 ล้านปอนด์
มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นไป3 ล้านแล้วมาลาก้าเนี่ยตอบรับค่าตัว3
ครับ
ล้านปอนด์ที่เอาโอชัวมาแทนซิโมมิเล่ ที่ตอนนี้เนี่ยอนาคตเนี่ยดูไม่มีเส้นทางละ มืดมน
เราไม่ชอบเขาก็จริงก็แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดที่อย่างเกมแดงเดือดเนี่ย ยัง เชื่อในมิโอเล่นะ
มากกว่าแบดโจนเพราะมันเป็นแบดโจนไงฮะเพราะมันแบดโจนถ้ามันเป็นคนอื่นเราอาจจะเชื่อในคนอื่นมากกว่า
มากกว่าแบดโจน <laughs> โอเคครับอีกหนึ่งคนคนสุดท้ายที่เราพูดกันมา2อาทิตย์ติดแล้ว
ครับ
ดาวรุ่งมาตินโอเดการ์ด เขามาซ้อมกับทีมนู้นทีมนี้สุดท้ายเนี่ย
มาซ้อมกับทีมใหญ่ๆทั่วยุโรปนะ
ตัวยุโรปเลยนะ
แล้วก็มาลิเวอร์พูลด้วย
มาลิเวอร์พูลด้วย
ลิเวอร์พูลพาชมรอบเมืองพาเที่ยวไปดูเมลวูดดูนู่นดูนี่
พาพ่อไปเลี้ยงอะไร
สุดท้าย
ไปบาเยิร์นมิวนิก
กำลังจะเซ็นกับบาเยิร์น
เขาบอกว่าเตรียมจะเซ็นอย่างเป็นทางการกับบาเยิร์นแล้วนะครับ
ครับ มีรายงานว่าโอเดการ์ดเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าแม้ว่าจะ รักและชื่นชอบลิเวอร์พูลแล้วเป็นทีมที่เชียร์มากแค่ไหนแต่ว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่เขาจะเลือกทีมที่เขาคิดว่าตัวเองจะพัฒนาฝีเท้าได้ไกลที่สุด
ครับ อ๋อโอเคครับก็อายุยังน้อย
ครับ
16 ปีก็คอยติดตามกันไปนะฮะสำหรับมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับก็ครบถ้วนสำหรับข่าวสารในเบรกนี้นะฮะเราก็จะทิ้งท้ายกันด้วยภาพบรรยากาศการซ้อมสุดน่ารัก
ครับ
คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันการซ้อมก่อนเกมแดงเดือดนะ หน้านักเตะของแต่ละคนดูชื่นมื่นมากเลยมีความสุขมากเลย
น่าจะตัดภาพแบบตัดเป็นฉากก่อนเกมแล้วก็หลังจบเกมนะ
<laughs> เอาไปติดตามภาพเหล่านี้กันแล้วก็พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาพรีวิวกันครับ
For sure. We're gonna bring fear to every back four.
Our bench on its own drives the message on home. We're a lethal force. We're the cream of the crop, and we're gonna be top at the end of the course. We're gonna see the Mancs fall. The Gunners won't even see the ball. And the pensioners, well, they're about to retire. La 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 Liverpool. La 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 Liverpool. La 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 Liverpool. La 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 Liverpool.
ครับช่วงที่ 2 กับรายการหงส์ข้าใครแตะนะฮะเรามาดูสถิติกันหน่อยสัปดาห์นี้ครับลิเวอร์พูลครับมีโปรแกรมจะเปิดรังแอนฟิลด์นะครับพบกับอาร์เซนอลครับผม
ครับ อืม อืม
ก็จะแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มนะ
ครับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ครับ
มาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับเริ่มกันที่อันดับตารางคะแนนก่อนเลยนะครับเจ้าถิ่นของเราครับลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่ 11 ครับตอนนี้แข่ง 16 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไปถึง 7 เกมแล้วนะครับ
ครับ
มี 21 คะแนน
อืม
ในขณะที่ผู้มาเยือนครับอาร์เซนอลนะครับแข่ง 16 นัดชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 4 นะฮะมี 26 คะแนนครับผม
ครับผม
ต่างจากเรา 5 แต้ม
อืม มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมหน่อยฮะ
อ่ะ
เริ่มที่ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านก่อนเลย
ครับ
ก็ลิเวอร์พูลก็เริ่มมาจากเกมที่ถล่มเลสเตอร์ไป 3-1 ครับ จากนั้นก็เสมอซันเดอร์แลนด์
อืม
0-0
ครับ
ไปเสมอบาเซิลในแชมเปี้ยนลีกตกรอบนะฮะ ก่อนที่จะไปแพ้แมนยูไนเต็ด 0-3 แล้วก็ล่าสุดก็ในแคปิตอลวันก็ชนะบอร์นมัธ 3-1 ครับ
อ่า
ไปดูฝั่งอาร์เซนอลบ้างนะฮะ อาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดีดีเหลือเชื่อเลยดีเหลือเกิน
ครับ
ก็เริ่มที่บุกชนะเวสต์บรอมวิช 1-0
อืม
แล้วก็ชนะเซาแธมป์ตัน 1-0 เสมอสโต๊ก 2-2 ไปถล่มกาลาตาสลาย 4-1 แล้วก็ชนะนิวคาสเซิล 4-1 ครับ
โอ้ฟอร์มดีนะอาร์เซนอล
อืม ใช่
หลังๆมาดู head to head 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันบ้างนะครับ
ครับ
ย้อนกลับไปฤดูกาล 2012 ก่อนนะครับลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์แพ้อาร์เซนอล 0-2 ครับ
ครับ
แล้วก็ไปที่บ้านของอาร์เซนอลเสมอได้2-2
ครับ
แล้วก็แพ้อาร์เซนอลไปครับ 0-2 เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ว่านัดที่เรายังจำได้ในความทรงจำอยู่เลย
เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะ ครับ อืม
ถล่มอาร์เซนอลในแอนฟิลด์ 5-1
ตอนนั้นเล่นไม่ได้10-20 นาทีลิเวอร์พูลยิงกระจายแล้วอ่ะ
ยิงกระจายแล้ว
ใช่
ใช่แล้วก็
ชนะสบาย
จำได้ว่าเจออาร์เซนอล2เกมติด
ครับ
อะไรอีกเกมหนึ่งไปแพ้ที่บ้านเขาเป็นบอลถ้วย
ครับ
1-2
เจออาร์เซนอลล้างแค้นไป
นี่คือสถิติทั้งหมดของทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมพี่ฟ้างคิดว่าไงเพราะว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์2สัปดาห์ติดแล้ว
ครับผม ครับ
โรเจอร์จะยังไงอะไรยังไงเพราะว่า
โรเจอร์คงมึนอยู่ตอนเนี้ย
เออ
คงตอนนี้คงคิดอะไรไม่ค่อยออกทำอะไรก็ขัดใจแฟนบอลไปหมด
ครับ
รูปแบบของเกมรับเนี่ยยังไม่ชัวร์เลยว่าลิเวอร์พูลจะเล่นในสไตล์ไหนหลัง 3หลัง4 แล้วเกมอย่างเกมกับบอร์นมัธเนี่ยลอฟเลน
ใช่ เออ
ลงครึ่งแรกลอฟเลนตูเล่
อืม
เคอร์เทล
อืม
พอครึ่งหลังเปลี่ยนเป็น
ตาโก้
ซาโก้แทนลอฟเลน
ใช่
เราก็ไม่แน่ใจว่าลอฟเลนเนี่ยเจ็บหรือเปล่าเพราะไม่มีรายงานอาการบาดเจ็บอะไร
อืมใช่
แต่ว่าเปลี่ยนซาโก้ลงมาเล่นในครึ่งหลังแล้วก็ ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
โอ้โห
ยังโฉงฉ่างอยู่อะ
ผมไม่ได้ดูแต่ดูไฮไลท์ครึ่งหลังเนี่ยเกือบจะโดนหลายลูกมาก
ครับ เกือบโดนหลายลูกมากเกมรับลิเวอร์พูล
อืม
ลูคัสเลวาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจ่ายบอลเสียบ่อยมากน่าเกลียดโทษตัวเอง ครับผมสตีเวนเจอร์ราร์ดก็จ่ายบอลดีแต่ว่ายังว่าดูช้ากับการไป cover นู่น cover นี่ทั้งสนาม
เออเออ
ยังไม่แน่ใจเลยว่านัดนี้ลิเวอร์พูลเล่นแบบไหนแต่ว่าลาฮิมเซอร์ลิงเนี่ยน่าได้เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าต่อไป
อ่ะมั่นใจอย่างนั้นนะ
เพราะดูแล้วลิกกี้แลมเบิร์ตเนี่ยถ้าบอลโลเตอรี่ไม่กลับมานะ
อาบาโลอ่า
ถ้าไม่กลับมาเซอร์ลิงจะได้เล่นเป็นหน้าเป้าต่อไปลิกกี้แลมเบิร์ตเนี่ยดูแล้วไม่ไหว
อืม ไม่ไหว
โรเจอร์มองแล้วว่าไม่ไหวซึ่ง
ช้า
เราเองก็มองว่าไม่ไหว
ไม่ไหว
ตำแหน่งผู้รักษาประตูคงใช้แบทโจนต่อเพราะว่าดูแล้วจะโกรธมิโยเล่อยู่
เออกดเขาเรื่องอะไรวะนะ
อาจจะไม่พอใจฟอร์มการเล่นมิโยเล่เนี่ยเป็นประตูที่เซฟโอเคนะ
เซฟจังหวะสำคัญโอเค
แต่ว่าการออกมาตัดบอลเนี่ยค่อนข้างแย่เรียกได้ว่าห่วยแตกเลย
อืม แต่แบทโจนไม่มีอะไรเลยนะ
คงจะแบบ
เออ
drop มิโยเล่เพื่อที่จะได้ให้นักเตะรู้ว่าตัวเองอะฟอร์มแย่แล้วนะอะไรประมาณนี้แหละฮะ
อืม ครับผมอืมครับ
ผลการแข่งขันแต่ก่อนลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลเนี่ยลิเวอร์พูลมาทำได้ค่อนข้างดีนะแต่มันนานแล้วว่าเป็นยุคของตั้งแต่ล็อบบี้ฟาวเลอร์อะไรยังอยู่แล้ว
ใช่ เออ
ยุคหลังๆเนี่ยลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลทีไรก็ แพ้ค่อนข้างบ่อย
จะมีก็ไอ้ฤดูกาลที่แล้วนี่แหละ
จะมีฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอย่าไปนับเลยกับฟอร์มชั่วโมงเนี้ย
อ่า
ฤดูกาลที่แล้วมันแตกต่างกันจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะ
ใช่
ครับ
ก็ แล้วในเรื่องของที่เราได้เล่นแอนฟิลด์นะพี่ฟัง
เล่นแอนฟิลด์
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเจออาร์เซนอลเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นแอนฟิลด์เนี่ยมั่นใจได้เลยไม่แพ้แน่นอน
ครับ
แต่ยุคหลังเนี่ยมันเนี่ยอย่างเกมเมื่อฤดูกาล 2012 เนี่ยก็เล่นในบ้านก็แพ้
อืม อ่า
ตอนนั้นปีนั้นโรเจอร์ก็ไม่ได้ทำทีมดีเท่าไหร่นะก็ยังเป๋ๆอยู่ปีนี้อาจจะแพ้ได้อีก
อืม โอ้นะก็น่าหนัก
ครับ อาจจะแพ้ในพรีเมียร์ลีก2เกมติดอันดับก็อย่าไปหวังอะไรมากว่าจะขึ้นทะยานไปไกล
อืม
ครับอาร์เซนอลกำลัง
ก็
top form ด้วยอเล็กซิสซานเชสอย่างนี้โอ้โหยิงกระจาย
ใช่ อืม
เนี่ยเขาทำประตูได้ตลอดแล้วดูลิเวอร์พูลยิงกว่าจะยิงได้แต่ละนัด
ครับ
ยากเย็นแสนเข็ญครับ
อ่ะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่หนักหนาสากรรจ์
ครับ
พอสมควรสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลแล้วนะรวมไปถึงนักเตะด้วยนะครับก็พี่ฟังมองว่าน่าอาจจะ
น่าจะแพ้
แพ้2เกมติด
ครับ
ให้กับไม่ได้เลยสักแต้มในช่วงโปรแกรม
ใช่
นี้นะฮะ
คือเราก็อาจจะอยากจะมองโลกในแง่ดีเหมือนกันอยากก็เชียร์แหละแต่ว่าถ้าตาม
อืม อ่าอ่า
เนื้อผ้าเนี่ยคงแพ้
ครับ อืม
ฮะ
อ่ะก็ต้องคอยติดตามกันว่าเกมการแข่งขันแล้วก็ผลการแข่งขันในวันนั้นจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในสัปดาห์
ครับ ครับผม
หน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เหมือนเช่นเคยครับเราจะทิ้งท้ายเบรกนี้กันด้วยภาพของบรรดานักเตะลิเวอร์พูลครับเขาไปเยี่ยมเด็กๆที่โรงพยาบาลเด็ก
อืม ไปอีกละ
ไปอีกแล้วไปบ่อยเราจะเห็นบ่อยไปช่วงนี้ไปฉลองวันคริสต์มาส
ครับ อ่า
ไปติดตามภาพเหล่านี้กันแล้วก็พักกันสักครู่ครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับรายการหงส์ข้าใครแตะช่วงนี้ช่วง
ครับ
Red Clip ครับ
ครับผม
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยที่คลิปของผมก่อนนะครับวันนี้ผมมีคลิปเป็นคลิปของเกม
ครับ
Merseyside Derby ครับคุณผู้ชมแล้วก็พี่ฟาง
อืม
เป็นคลิปแต่เป็นการพบกันเนี่ยไม่ได้เจอในสนามจริงนะ
อ้าว
เป็นการเจอกันนอกสนาม
อ้าว
แต่จะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันเลยครับ
It's always great playing a derby. It's obviously big games, big local derbies. You always get a good atmosphere.
Well, a derby is always a special game.
You win, you have the bragging rights all over the city, so it's a massive game.
He's off. Oh, he's off. Oh, what the? Who's this? Who's red? You.
We got the formation wrong now.
Ronaldo in with a chance.
Yeah! It should be easy, that one, wasn't it? First game, 4-0. Easy.
And that is the final whistle.
Shoot. I'm all about the cutback, aren't I?
Yes. Get in. It was a very good substitution made by us.
Sweat here.
One. Finish it. Yeah! Come on, us. Get in.
We've rested a few as well, you know.
Come on.
What? Hey! You see, nice changes, eh?
Oh no, I missed it.
Yeah.
Hey! Brave referee here. He's pointed to the spot again. Terrific goalkeeping.
It was typical derby, I suppose.
This could be it. That's a foul. He has been booked.
Didn't help us.
Well, that'll be the keeper's ball. The defending team might be in trouble. They might regret conceding this.
It was just surprising that a right back was up there that late, but I think because they had a few sent off, we could push a few up.
3 red cards, penalty, and you know, unfortunately, you know, we're still in the game, but we lost 3-2.
That's the end of the game.
ครับนั่นก็เป็นคลิปนะของเบอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แต่เป็นการพบกันไม่ได้ในสนามจริงเป็นการเล่นเกมแข่งกัน
ครับ อ๋อ
คือฟีฟ่าก็จะมีแคมเปญมาโปรโมทเกมของเขาอยู่บ่อยครั้ง
ครับ
ครั้งนี้เอานักเตะทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ย3 คนแล้วก็ลิเวอร์พูล3 คนมาเล่นเกมฟีฟ่า
มาดวลเกมกัน
มาดวลเกมกันนะครับของฝั่ง
อ่า
ทางด้านเอเวอร์ตันก็นำโดยทางด้านของเลตันเบนซ์
อ่าครับ
แล้วก็ทางฝั่งเราก็จะมีนักเตะที่ยังเจ็บอยู่ฟานแกน
เออ
และไม่ค่อยรับโอกาสอย่างบอลินี่
อ๋อ
ไปร่วมกัน
บอยนี่เมื่อวานมีชื่อนะ
เล่น มีชื่อแต่ไม่ได้ลง
ไม่ได้เล่น <laughs> ตอนแรกที่บอยนี่หายไปแหละผมนึกว่าตายไปแล้วนะจริงๆแบบรถคว่ำตายอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาปิดข่าวกันนะเหมือนที่ประเทศไทยแบบ
เมื่อวันพุธ อันนี้พูดจริง
เออ โอ้โห มีชื่อผมตกใจเลยเอ้ยโอ้โหยังอยู่อีก
ยังอยู่ครับ
ฮะ
วันนี้พี่ฟ้างมีคลิปอะไรมานำเสนอคุณผู้ชม
ของผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับศึกแดงเดือดที่ผ่านมานี่แหละ
อ๋อ
ก็อย่างที่รู้กันแฟนบอลชาวไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเกมนี้มาก
ใช่
ออกไปจัดงานแคมเปญต่างๆตามสถานที่สำคัญสำคัญ
ใช่
เออต่างประเทศก็มีเหมือนกันนะฮะในทวีปเอเชียเรา
อ่า ครับ
ที่มุมไบฮะที่ประเทศอินเดียเนี่ยก็มีการจัดงานที่เกี่ยวกับแดงเดือดเหมือนกัน
อ่า
จะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหนเราไปลองดูกันครับ
All the Arsenal fans, don't you be laughing because you've not seen it.
ก็เป็นยังไงน่าไปไหมครับ
ก็ไม่ใช่แค่บ้านเรานะที่ครั้งไคล้
ไม่ใช่แค่บ้านเรา
ในแดงเดือด
ถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปดูงานก็ลองไปดู
มุมไบเลยเหรอ
ครับไปมุมไบก็นั่งรถไปไม่นานไม่น่านานหรอก
นั่งรถไปเหรอ
ครับไม่น่านานเท่าไหร่
ตอนนี้ลีกที่ประเทศอินเดียเขากำลังบูมนะเขามีกฎออกมาว่า หนึ่งสโมสรเนี่ยจะต้องมีนักเตะซูเปอร์สตาร์ในทีมอะอย่างน้อยหนึ่งคนนะถ้าจำไม่ผิด
เอาอะไรมาวัดว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ยคือบางคนมันก็ไม่เป็นป่ะ
ไอ้พวก อเนก้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดเบียโรอะไรพวกเนี้ยมันสุดท้ายไปอยู่นู่นหมดเลยนะ
อ๋อ อเนลก้าก็มีข่าวทีมไทยลีกแล้วนะ
มีเหมือนกัน อ่ะครับก็
<laughs> โรแบร์ปิแลสอะไรพวกนี้ป่ะ
ใช่ใช่โยบายบิลาก็อยู่
อ๋อ
ต้องคอยติดตาม
ครับ
ตอนแรกผมคิดว่าตายไปแล้วเหมือนกัน <laughs> บิลแล้วเนี่ยโอเคก็ครบถ้วนนะครับสำหรับข่าวสารในวงการฟุตบอลต่างประเทศ
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะเน้นหนักไปที่ลิเวอร์พูลเพราะว่าเราเป็นเด็กหงส์
อืม ใช่เราเป็นเด็กหงส์
จะให้ เด็กผีก็ไม่ใช่
ครับ
อ่ะโอเคครับก็เหมือนเช่นเคยเราจะทิ้งท้ายกันด้วยภาพสาวสวยจากแฟนเพจ
ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูมาก
ภาพสุดท้าย
ครับ
ที่เขาบอกว่าถ้าแมนยูลิเวอร์พูลแพ้จะถอด
โอ้โห
ภาพสุดท้ายไปติดตามกันนะครับเราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Liverpool. La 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 Liverpool. La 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 Liverpool. La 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 Liverpool. We're gonna see the Mancs fall. The Gunners won't even see the ball. And the pensioners, well, they're about to retire. We're the team this year for sure.